คุยแต่เรื่องที่มันดีๆนะยิ้มแย้มแจ่มใสนะ ก็ไปสวัสดีก็บอกลุงแหละสวัสดีปีใหม่เด้อก็บอกวันนี้ ก็มีบางเรื่องอยู่ที่ลุงจับไตได้ <laughs> แต่ไม่บอกว่าเรื่องอะไร เป็นแบบเขาและของห่วงลุงอะไรมาเนี้ยแล้วก็ ลุงก็ถามแล้วป้าก็ เราหัวเราะไงเราขำไม่ใช่ว่าเราขำหรอกเรายิ้ม ลุงก็บอกว่ายิ้มแบบนี้สงสัยไม่เหลือแล้ว <laughs> ก็จะรู้เลยว่าเมียเป็นคนยังไงนะ เขาบอกว่าตรงนี้ห้ามสมมตินะสมมติว่า ต้นไม้ตรงเนี้ยห้ามตัดนะอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องตัดนะอะไรประมาณเนี้ย ก็ แล้วก็ลุงก็ถาม ในสมมตินะเรื่องสมมติ ลุงก็ถามว่าจะตัดต้นไม้ตรงนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย เราก็ไม่ตอบเราก็ยิ้มอะไรประมาณเนี้ยลุงก็เลยบอกยิ้มแบบนี้สงสัยไม่เหลือแล้วอะไรประมาณเนี้ย <laughs> สำหรับเรื่องวันนี้นะคะ ก็ไม่ตอบก็คือรู้แหละ นี่สมมติเรื่องสมมติให้ฟังนะคะ เมื่อกี้เสือก็ไลน์มาถึงอะไรนะถึงร้อยเอ็ดเหรอ
ร้อยเอ็ด
เสือไลน์มา
ร้อยเอ็ด
เรื่องอะไรนะเช่าชุดวันเด็ก เช่าชุดวันเด็กก็
อืม
ทุกคนเลือกชุดกันหมดนะทุกคนเลือกชุดกันหมดย่าชีจะไม่เลือกไม่ได้ต้องเลือก ทุกคนต้องใส่ชุดหมดเลย เราก็มาดูกันว่า ทุกคนใส่ชุดอะไรนะทุกคนก็น้ำมนต์ก็ให้เสือเลือกให้แหละ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรอ่ะชุดอะไรนะชุดอาหรับเหรอชุดอะไรอ่ะ ที่ให้เสือดูเดี๋ยวเอาภาพไม่ดูทุกคนก็เดี๋ยวว่ามาดูกันน้ำมนต์ใส่แล้วจะเป็นยังไง แต่ยังไม่ได้คุยกับเขานะ ละเอียดละออมากก็บอกวันเด็กมาร่วมกิจกรรมกับแม่นะอะไรอย่างเงี้ยแต่ยังไม่ได้บอกรายละเอียดมาก ก็ เดี๋ยวใกล้ๆถึงวัน เย็นนี้ไม่ใกล้ถึงวันเย็นนี้ก็ไปคุย เย็นนี้ก็ไปคุย ตอนนี้คือเรา เยี่ยมลุงออกมาแล้วก็หาร้านกินข้าวทุกคนตอนนี้กี่โมงแล้วป้อม
บ่าย 2:10 นาที
บ่าย 2:10 นาทีทุกคนเรายังไม่ได้กินข้าว ก็หาร้านยากมากถ้าออกมาจากตรงนั้นแล้วน่ะมันจะยากมากเพราะว่า ร้านเขาปิดยังไม่ได้เปิดเลยใส่เขาก็เขาดาวกัน หนักอยู่ ยังไม่เปิดร้านกันเลยก็เลยออกมา กะว่าคงได้ทานที่สกลประมาณบ่าย 3แล้วเราเข้าเที่ยงเรา ทีก็จะประมาณนั้น อะไรนะ ไอ พูดถึงเมื่อกี้พูดถึงว่าเวลาคุยกับลุงแบบนี้ประมาณนี้ลุงก็จัดสายได้เพราะเรายิ้มไง พอเรายิ้มปั๊บลุงก็บอก โอ้เห็นยิ้มอย่างนี้ปั๊บสงสัยไม่เหลือแล้วที่ห้ามไว้แล้ววันนี้
อือฮึ
<laughs> แล้วก็คุยกับลุงแบบ เหมือนต้อนรับปีใหม่แหละแล้วคุย กันแต่เรื่องที่แบบโอเคอะไรประมาณเนี้ยหลายๆอย่าง เรื่องที่เราสามารถที่จะยิ้มได้นะยิ้มได้ ก็คือมันก็ส่งพลังให้กันและกัน ในครั้งแรกที่เจอกันในปี69นะทุกคน ก็เหมือนแค่ ก็เหมือนกับว่า FC ก็คงจะพอนึกภาพออกนะ คือการ ก็พี่เอาเลิกเอาชัยว่า ครั้งแรกของปีที่ได้เจอกันเนี่ยเราก็ต้องพูดกันแต่เรื่องดีๆนะพูดกันแต่เรื่องที่แบบมุมบวกแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันอะไรอย่างนี้แหละนะในการไปเยี่ยมลุงวันนี้นะคะก็จะออกแนวนี้ แล้วก็ ทำให้ลุงหัวเราะได้ก็เพราะว่าจัดสายเมียได้เลยนะ สงสัยเมียตัดต้นไม้หมดแล้วป่านนี้อะไรวะ <laughs> ก็บอกลุงอยู่บอกลุงว่าไปส่งพี่โอมแล้วแล้วก็ ลูกก็ฝากให้พ่อเนี่ยนะ สู้ๆประมาณเนี้ย แล้วก็แวะไปเยี่ยม บ้านอะไรประมาณเนี้ย <laughs> ก็ว่ากันไปทุกคนก็เหมือนกับแซวๆกันแหละคุยกับลุงก็วันเนี้ย คุยในแนว สร้างความสุขให้กันและกันมากกว่าอย่างอื่นนะเพราะว่า อย่างฎีกาเราก็ยื่นไปแล้วนะแล้วก็รอแก้รออะไรไป ทุกอย่างก็คือรอ ก็เลยไม่ได้คุยเรื่อง อันอื่นมากก็คุยแต่เรื่องลูกเรื่องไปส่งลูกแล้วก็เรื่อง ลูกจะสอบและความตั้งใจของลูกอะไรประมาณนี้แหละ แล้วก็เดี๋ยวมาต่อชุดกันที่พูดได้ไปสองเรื่องเรื่องลุงเยี่ยมลุงแล้วก็ ชุดวันเด็กก็เสือก็เช่ามา ดูทุกคนแต่ละคนก็เหมือนจะเช่ากันทุกคนนะเขาเป็นร้านเช่าชุด จะเป็นอะไรยังไงแบบไหนเนี่ยเดี๋ยวก็รอติดตามก็แล้วกันเพราะว่า เอาความชอบ อย่างป้อมนี่ก็ชอบดูซีรีส์เขาบอกเนี่ย ป้อมก็ชอบดูซีรีส์ก็ดูเขาว่าจะเอาชุดแบบไหน ของน้ำมนต์เนี่ยป้าบอกก่อนว่าเป็นชุด อะไรนะชุดอาหรับทางนั้นแหละ เป็นชุดสีขาวอ่ะเขาบอกเสือบอกว่าเป็น ชุดทางอาหรับว่างั้น ก็เดี๋ยวดูน้ำมนต์ใส่จะเป็นยังไง เดี๋ยวให้น้ำมนต์มาร่วมกิจกรรมด้วยวันเด็กนะคะก็ให้เข้ามาลอง test ดู ลอง test ความ entertain ของเขาว่า ได้ไหมอะไรแบบนี้ก็เอาเป็นว่าให้เหมือนเขาเป็นรุ่นพี่เลยเขาอยากเป็นรุ่นพี่ <laughs> เขาอยากเป็นรุ่นพี่มากเลยก็เดี๋ยวถือว่าวันเด็กปีนี้ก็ให้เขาเป็นรุ่นพี่ก็แล้วกันก็ยังอยู่15อยู่ ยังไม่16เขาก็15ก็ยังเด็กอยู่ แต่ก็บอกอยู่นะว่าเขาติวเข้มเรื่องสอบเรื่องอะไรอยู่ประมาณเนี้ย แต่แม่ก็บอกเออเสาร์นี้ก็ขอแล้วกันก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าแม่มัดมือชกแล้วบอกแม่เอาชุดมาแล้วนะลูก <laughs> แม่สั่งชุดมาแล้วลูกอะไรเงี้ยเออเช่าชุดมาแล้วไอ้พี่เสือเช่าให้แล้ว เขาต้องออกมาใส่ แต่กลัวมากเลยกลัวเขาเปลี่ยนใจใส่ชุดสีชมพูแล้วเขาเอากางเกงสีชมพูคิตตี้อะไรเงี้ย เอาเป็นว่าตอนนี้หาร้านกับข้าวทุกคนรู้สึกว่าถ้าเราคนนั่งตาลายไม่เท่าไหร่นะแต่ถ้าคนขับตาลายมันพอหิวเนี่ยมันน่ากลัวอยู่ มันเป็นตายานอยู่ ก็ฝากกิจกรรมวันเด็กนะคะฝากกิจกรรมวันเด็ก มีแดดบ้างไม่มีแดดบ้างก็แสงก็อาจจะไม่เท่าไหร่ เป็นว่าฝากวันเด็กนะคะทุกคนฝากติดตามด้วยเราจะ เฮฮา ขนาดไหนนะประมาณไหนทุกคน เดี๋ยวก็ฝากติดตามความคืบหน้าแล้วกันตอนนี้ มองหาร้านอาหารไม่มีเลยร้านก๋วยเตี๋ยวก็ไม่มีเลย มี แต่ศาลาริมทางตอนเนี้ย <laughs> ร้านป่ายางก็เต็มอยู่ อ๋อแต่ว่าแสบท้องมากเลย ไอ้วันนี้คนเยี่ยมก็เยอะก็เหมือนเดิมก็เจอ คนให้กำลังใจเหมือนเดิมที่เราไปเยี่ยมลุงทุกครั้งก็จะมี เขาก็ถามไถ่แล้วก็ให้กำลังใจแหละ ก็เป็นว่ากำลังใจมีทุกที่ มีทุกที่ ที่เราคิดว่ามันมี <laughs> อะไรที่เป็นกำลังใจที่เราคิดว่ามีก็คือมีแหละหันไปทางนี้ก็กำลังใจหันทางนี้ก็กำลังใจอะไรเงี้ย มันก็จะมีพลังบวกมีพลังใจกัน ต่อไป ฝากด้วยนะจ๊ะสำหรับผลิตภัณฑ์ TP Skin นะ พิมพ์ไลน์แอด TP Skin Official ทุกคน เบอร์โทร 0927947526 0923924458 นะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้ความคืบหน้า ในการมาเยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจลุงก็สวัสดีปีใหม่กันและกันนะคะ ฝาก FC ติดตามด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะ เราหาร้านกินข้าวก่อนเพราะว่าเรา